ตอนนี้นะคะกำลังดูคุณลุงนะคะกำลังสาธิตวิธีการปั้นนะคะดินเผานะคะคุณลุงนี้เป็นเจ้าของ
ขึ้นอยู่บน
ที่นี่นะคะคุณลุงเป็นเจ้าของที่นี่นะคะ
แจกัน
นะคะกำลังปั้น
จากลูกทรงใช่ จากลูกทรง
ต้องขอโทษนะครับที่ไลฟ์มันตัดไปเครื่องมันร้อนนะคะอันนี้เป็นภาคสองนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ที่เกาะเกร็ดนะคะก้าพามาชมผลิตภัณฑ์เครื่องปั้นดินเผานะคะ
ข้างในแล้วก็ลากมันขึ้นมา
อันมีชื่อของเกาะเกร็ดนะคะ ตอนนี้คุณลุงซึ่งเป็นเจ้าของที่นี่นะคะ กำลังปั้น
ลาย
ให้ดูนะคะน่าจะเป็นแจกันนะคะ
ทำฝาขนมครกเล็กๆ
นะคะ
ตัวละปั้นตัวหม้อ พัก
ที่นี่นะคะก็ให้นักท่องเที่ยวนะคะเข้ามาปั้นได้นะคะนี่ค่ะที่นักท่องเที่ยวที่ปั้นแล้วทิ้งตากเอาไว้นะคะ นะคะ นะคะคุณลุงกำลังปั้นอยู่นะคะ คุณลุงเป็นเจ้าของที่นี่นะคะ กำลังสาธิตวิธีการปั้นนะคะให้อ่า พวก คนที่สนใจในผลิตภัณฑ์นะคะเข้ามาชม นะคะ
ใหญ่ไปแล้ว
นะคะ อันนี้เป็นภาคสองนะคะเป็นไลฟ์ภาคสองภาคแรกนี่ไลฟ์ไปประมาณสิบหกนาทีเครื่องมันตัดนะคะมันร้อนนะคะอันนี้เป็นภาคสองนะคะ
ต้องมาแทนที ข้างในก็เป็นโพรง
เดี๋ยวพาไปดูนะคะรอบๆนะอันนี้นะคะ พาไปดูข้างใน ที่นี่ที่เกาะเกร็ดค่ะพามาดูผลิตภัณฑ์ดินเผานะคะตรงนี้ที่เห็นเบื้องหน้านะคะเป็นอ่า ที่ ที่ที่นวดดินเหนียวนะคะเวลาคุณได้มานะคุณเอาดินเหนียวมาจากเมืองปทุมเสร็จคุณมาไว้ที่นี่นะคะแล้วก็มาพักแล้วก็เอามาหมักนะคะมาหมักเสร็จแล้วก็มานวดนะคะมานวดให้เป็นเนื้อละเอียดนะคะแล้วค่อยนำมาปั้นนะคะ ไม่ใช่ได้มาแล้วก็เอามาปั้นเลยไม่ใช่นะคะอันนี้จะเป็นบ่อหมักนะคะ บ่อหมักดินนะคะ โอเค เดี๋ยวพาไปดูผลิตภัณฑ์รอบๆนะคะ โอเคค่ะ อันนี้แอดจะรวบตึงนะเดี๋ยวเครื่องมันร้อนเดี๋ยวมันตัดไปอีกเนาะ แอดจะไม่เยินเยอะนะแอดจะพูดรวบๆอ่า ใครที่ติดตามมาใหม่ๆนะตอนนี้แอดอยู่เกาะเกร็ดอันนี้จะเป็นเตาเผาโบราณนะคะเตาเผาโบราณอายุร้อยกว่าปีแล้วนะคะเมื่อกี้คุยกับพี่เขานะคะคนที่ดูแลอยู่ที่นี่นะคะ คนที่ เนี่ยค่ะจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เขาเผาเตาเผาโบราณเนี่ยเผาโดยธรรมชาตินะใช้ฟืนใช้อะไรธรรมชาติเขาจะไม่ใช้เตาแก๊สนะคะป้าตุ่มนะคะป้าตุ่มอยู่ที่เกาะเกร็ดเป็นเจ้าเดียวที่ไม่ใช้ไฟฟ้าในการเผานะคะ ใช้ฟืนใช้ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติเผานะคะ เจ้าอื่นที่เกาะเกร็ดถามว่ามีไหมก็มีนะคะแต่เขาใช้เตาไฟฟ้ากันหมดแล้วนะคะ การเผาเตาฟืนเนี่ยมันใช้เวลาเยอะนะ เขาบอกว่าเผาครั้งหนึ่งเนี่ยใช้เวลาถึงสามวันสามคืนเลยนะคะ ดูดูไปก่อนเนาะไม่รู้เครื่องมันจะตัดอีกเมื่อไหร่เนาะถ้ามันร้อนมันก็ตัดนะคะเพราะตอนนี้อากาศข้างนอกมันร้อนมาก เนี่ยค่ะเมื่อกี้พามาดูแล้วรอบหนึ่งทุกคนสนใจในเรื่องผลิตภัณฑ์อ่ะเดี๋ยวพามาดูนะที่กวดน้ำนะคะที่กวดน้ำอันนี้สวยมากอันนี้แกะมือนะคะหกร้อยห้าสิบบาทนะคะ เอ่อผลิตภัณฑ์เกาะเกร็ดจะมีด้วยกันสามสีนะคะมีสีดำนะคะสีเทาและสีแดงหรือสีส้มนั่นเองนะคะ อันนี้เกิดจากการใช้แกลบนะคะใช้แกลบหมักนะคะหมักแล้วก็เผามันก็เลยเป็นสีดำนะคะ อันนี้สีเทาเกิดจากการใช้แกลบที่เหลือจากการหมักอันเนี้ยเอามาเผาก็จะกลายเป็นสีเทานะคะอันนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะคะ สีเนี้ยแกร่งมากเลยเมื่อกี้คุยกับพี่เขาเนี่ยถ้าเป็นสีแบบเนี้ยนะ เนื้อสีนี้นะสีแบบ กระดำกระด่างแกร่งนะคะแล้วก็ทนนะคะ ราคาอันนี้นะคะสิบห้าบาท นะคะราคาน่ารักมากนะคะซื้อไว้แจกเพื่อนๆได้นะคะ สิบห้าบาทสิบบาทอะไรน่ารักนอกนอกเสียจากจะเป็นงานแบบแกะสลัก ก็จะมีราคานิดนึงนะคะเอ๊ะเดี๋ยวพาไปดู บาทดีกว่านี่ อันนี้เมื่อกี้ดูแล้วนี่ซุ้มนี้ซุ้มนี้โซนนี้สวย เพราะแอดต้องรีบถ่ายเพราะว่าไม่รู้มันจะตัดอีกเมื่อไหร่ อันนี้พันสามห้าสิบนะคะเป็นบาทนะคะเป็นบาทน้ำมนต์นะคะ เป็นบาทน้ำมนต์อันนี้เอาไว้ใส่น้ำมนต์จริงๆได้นะคะคุณหรือใส่ของมงคลต่างๆนะคะทำเป็นลูกบาทมีด้วยกันสามสีนะคะมีสีดำนะคะและสีเทานะคะสีเทาสวย สีเทาขนาดจะใหญ่กว่ารู้สึกจะพันเก้าห้าสิบหรือพันแปดห้าสิบเนี่ยเมื่อกี้แอดไม่แน่ใจนะคะอ่า เดี๋ยวแอดจะรีบไลฟ์นิดนึงเดี๋ยวกลัวเครื่องมันตัดอ่าแล้วดูอันนี้อันนี้จะเป็นโคมไฟ ที่คุณเห็นสลักเนี่ยคือใช้มือนะคะใช้มีดใช้ตะไบใช้สิ่วใช้อะไรเล็กๆแหลมๆแยงทำให้เกิดลวดลายต่างๆนี้ขึ้นมานะคะโคมไฟอันนี้ราคา หกพันห้าร้อย นะคะ หกพันห้าร้อย นะคะ นะคะแล้วก็จะเป็นสีดำ สีดำอันนี้ แปดพันห้าร้อย นะคะที่เห็นเทียบกับมือแอดนะเนี่ยแอดจะหยิบให้ดูนี่ ประมาณนี้นะดูนี่ นะคะอันเล็กๆก็มีอันนี้ไว้ใส่กำยานนะคะ อันนี้เอาไว้ใส่กำยานนะคะ อันนี้ สองพันแปดร้อย อันนี้โคมไฟนะคะแล้วก็จะมีถ้วยจอกถ้วยจอกสิบบาทเองค่ะ นะคะใส่น้ำชงน้ำชาใส่กระถางต้นไม้อันเล็กๆหรือไปใส่พวกกิ๊บพวกอะไร คลิปหนีบกระดาษอะไรก็ได้นะคะคือเขามีหลายราคา นะคะเนี่ยค่ะอย่างเงี้ยเก้าสิบห้าบาทเองขนมครกนะคะ ฝาจุ๊บ ไปทำขนมครกหรือไปทำห่อหมกก็ได้นะคะตัวนี้หม้อหม้อนี้ร้อยบาทนะคะ หม้อนี้ร้อยบาทนะคะ คนโทใส่น้ำอันนี้สามร้อยเจ็ดสิบบาทเองคุณหม้อเบลอเลยไม่รวมฐานนะฐานแปดสิบ อันนี้ สามร้อยเจ็ดสิบอันนี้ใส่น้ำดื่มอันนี้เย็นมากไม่ต้องแช่ตู้เย็นเลยค่ะถ้าน้ำจากเอ่อเครื่องปั้นดินเผาอะเย็นนะคะอุ้ยอันนี้สวย อันนี้ไม่มีราคาติดอันนี้สวย สวัสดีทุกท่านที่เพิ่งเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะตอนนี้แอดอยู่ที่เกาะเกร็ดนะคะเกาะเกร็ดนะคะ พามาดูเครื่องปั้นดินเผาโบราณนะคะ ซึ่งปัจจุบันนี้หาชมได้ยากแล้วนะ อันนี้ไม่รู้เครื่องจะตัดเมื่อไหร่นะ ตัดเมื่อไหร่ก็เท่านั้นนะคะเพื่อนๆเมื่อกี้ตัดไปรอบนึงละ อันนี้จิ้มจุ่มหมูกระทะแหมนึกถึงอันนี้ระบุเพสันนิวาสไม่ดังกระเกต สองร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบ นะคะ อันนี้นมครกอันใหญ่ร้อยสี่สิบนะคะ อ้าว
สุดวิสัยสุดวิสัยไม่เป็นไร เดี่ยวใช่ไหมชนเหรอ ไม่เป็นไร
ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูคุณลุงกำลังปั้นคุณลุงเนี่ยเป็นเจ้าของนี่นี่ ลงนิตยสารนี่นะคะไทยแลนด์นะคะเนี่ย คุณลุงเป็นคนเดียวกับคนที่ปั้นอยู่ข้างหน้านี้นะ เนี่ยค่ะ สวัสดีค่ะคุณลุงนี่คุณลุงกำลังปั้นฝานมครกคุณลุงเป็นเจ้าของที่นี่นะคะ
ใช่
ใช่ เห็นไหม
มาบ่อยดิ
มาบ่อยค่ะมาบ่อยอันนี้กำลังปั้นฝานมครกเหรอคะ
ครับ
นี่แหละค่ะคุณลุงเป็นเจ้าของเดียวกับภาพที่เมื่อกี้แอดฉายให้ดูนะคะ นี่
มันไม่ใช่คนพื้นที่หรอก
อ๋อ
เป็นเขยเขาเลยเป็นหมด
ดินนี้เอามาจากปทุมใช่ไหมคะดินเหนียว
ปทุมธานีครับ
ค่ะ เป็นดินที่มีคุณภาพดินจากที่อื่นไม่ได้เหรอคะคุณลุง
มันมันได้แต่นี้มันมีเม็ดนะเราปั้นของแกะไม่ได้
อ๋อมันมีเม็ดปั้นแล้วแกะไม่ได้คือเนื้อไม่ละเอียดพอ
เนื้อไม่ได้